เลยปะหยอดไปเลย,เนะอ,ยอ๋อ,อ,เเอๆๆแล้วกูเห็นมอเห็นมาเห็นมาตอนนี้น้อยน้อสบ,บายดีทุกคนมนี้พบกับน้องกิฟตสาวลาวม,าลมื่อนี้<ส>น้องกิฟตกฤติพาทุกคนนั้นมาทัวร์อันสวนเนาะก,ก็คือสวนของนักสาเขา,าเองอยู่นะสะอาดเป็นทริปที่กิฟตออกจากบ,บ้านได้เนาะเพราะหนึ่งเดือนเต็มเต็มที่เขาบ่ได้ออกบ้านเลยแต่ว่ามื่อนี้เพิ่นเขากะได้ขอติดรถ มาน้ำเพิ่์ลนอนอ่ะขอออกไปน้ำแน่คระสันไปมามีตัวเล็กน้ำไปน้ำเนาะทาสิไปเกือบปลากันทุกคนไปตัวเล็กโดยสบายดีไว้เนี่สบายดีสบายดีสบายดีเด้สบายดีเอฟซีเนาะไปไปเกือบปลากันไปไปไปลูกน่ะเดี๋ยวเ่าทีไปเกือบปลากันเนาะมือนี้เขาก็มากันสี่ห้าคนมากัน นี่พูดจ้าของสวนนอกก็อาศัยติดลถมาน้น้ำผื้นอ่าตอนนี้ฮ้ากะฉีดคอวัวปุ๊บไก่ไไปกินกะไันเอก็ยามกินกันก่มอันนี้เป็นคอไก่จากนั้นเาก็ไปเกลือปลาเนยไม่แล้วจะาไปเกลือปลาห้าสิไปเกลือปลาดูดูทุกคนนี เราจะไปกจอป้ากันป้าคุยหาตามาปล่อยวังอาทิตย์หลังอาทิตย์ก่อนนั่นไปพาคนะโโลิไปไปแน่อุมลูกให้ต่างย่าบาทได้ไหมนีอ่อ,อันนี้แม่ซอยกาวยกาน,น้องฝ่ายกานบ่ ถ้ามันหายดปนี yeah kingdom, ่นะครับทีมมาเกือบไปกันซ่างใหญ่เหงบ่มามาพอพออุ่มออมมะไปไม่เกลือต้องลงค่อยๆม้ามะอุ่มอุ่มค่อยๆลงง่ายๆมืนกันง่ายๆมหมือนกัพอจับแขนง่ายไป อันอ่าวันที่25เกือบกันไปไอ้ก๊าไมะเอาน้ามาน้องน้อาน้องำมันมีอยู่แล้วอยู่แล้นอ่ะมันใกล้นอนนี่ก็เอาน้าหมดเลยเกลือเกลือเกลือได้ปะย้อนไปเลยพอแล้วพอแล้วจับน้องหนึ่งตัวมันมาย่างมาไอ้ย่างมามันยังตัวน้อยอยู่ป่วยไปมันก็เรียบร้อยแล้วเหรอนี่นี้มันปลายังตัวน้อยเลย สี่ก็สร้งมาปล่อยลอยหรืเอาเสื้อมัดเอาบบนีดึงมาเลาบ่อมนทงไงตัอยู่บซานจะมีปล่อยบ่อปากข้อปลานิ่ไปเนาะเพราะว่าลูกเอ็นปลาเนาปลาจะไปลายคิ้วนี่นี่แล้วเพรแล้วโอ้หนีมเหมาหนะนีอนมาน่ย ากับปมี่ยังหลายเนาะทุกคนเพราะว่าเขาออกมาเกลือป่ากันอยู่สวนอยู่สื่อเนาะกิฟก็เลยโคติดเลิศเพื่อนออกมานําำปะหนึ่งเดือนเต็มๆที่ว่าบุรีโอกมาเลยหนึ่งเดือนเดือดอปลายเนาะได้แต่เพื่อนล็อกดาวเดี๋มามายวเพาสิชขึ้นไปว่าเพื่อนทิ่พาเขาไปใจอีกเพื่อนพาเอามาล็อกม,มือก็อันนี้ก็แม่นน้องป่าอ้อมเลยเนี่ยน้องป่าเนาะเพื่อนกำลัง ดแล้วปลาเพื่อนก็หากระสมาปล่อยให้มาเลี้ยงเป็นตัวน้อยๆแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในหอก็มาสิดกินกันจ้ะไปแม่จูงมาไอ้กะทีพาไอ้ไปใส่เอกะวันนี้ตามมาตามมาตามไปใส่ไปเบิ่งส่วนยางไอ้กาก็บอกเออคิดเลไหมไปเบิ่งส่วนยางแหมมีคนน้อยพาไปเนาะไปละยากไป ไปเลยค่เอาลากไหมเห้อไปางไหนไปทางไหนก็นได้ไม่บกไปทางไหนก็นได้นอะนี่อน้เมนส่วนของของผู้หีิหมดเลยทุกคนของพ่อเมยละเนาะนีะ่น <c ười> เป็นกระสิคำๆแล้วมันกระสีเหมือนอันึงะนบไ่กวงโมทุกคนมือนี้กับมือเล็กลาออกเนาะ ซ่งกิบกันอยู่ป่าจุดงแล้วยังมาแล้วมีคนส่งมาซื้อเล็กนก้ำกิบมือนีกกิบกรเป็นแม่ค้าหนึ่งมืออีกแล้วเมื่อกี้มือกิบกระได้ขายเล็กเป็นเป็นอาชีพเสริมนอก,กน็คือหาเงินโดยการที่เราขายเล็กเดี๋ยวที่ท้าทุกคนไ,ไ,ไปขายเล็กกันเพราะว่าอันเล็กเขากลาวมานำนเนาะเอราะว่ายาลูกค้าโทรสัง่งแต่ตอนนี้ก็ลูกค้าโทรสั่งแล้วทคนอันนี้เมนจัดเล็กเขาที่ว่าก,กิบเอา,านำเพราะว่า ที่ขาเลขมือน,นี้นะเลขออกนี่เนาะอันนี้แม่นเลขลาวที่ว่าหน้าตาจะประมาณนี้เดี๋ยวก็ช้ามากดเลขให้ลูกค้าก่อนลูกค้าเพิ่นสั่งเลขเนาะนี่ก็คือสามแเ,เ,เนาะอันนี้ก็แม่นวิธีการที่ว่าเราจะขายเลขเนาะทุกคนเดี๋ยวกิบสิข,ขายให้เบ่งเลยเด้อ ซีเจ็ดแปดตัวหาพันอ่านี่ราตามันก็จะประมาณนี้นะทุกคนเล็กเรานี่แรงมาดุนกันว่าเขาจะถืเกเล็กนุ่มจีบเนี่ยอันนี้ฮาแมนสามแปดเจ็ดแกรนี่เนาะอันนี้เพคนซื้อของฮาร์แมนสิบพันตัวหนึ่งกับตุ๊กยู่เงินบาทประมาณเท่าไหนบาทวะ อันนี้เราซื้อหมดสามสิบพันเนาะรวมทั้งหมดแกอยู่ประมาณร้อยบาทเนี่ยเดี๋ยวกิฟซีมาสุมุมเลขกหต,ต,ตัวเลขตัวเมนถึงร้อยสีล้านเนาะสี่้ล้านกรีสี่รล้านกีสุ่มเลขกหตัวเราเสียเอาแต่3ามปสิบพันจลุยเนี่ย ซูมนลกหกตัวมาเนอะอันนี้แล้วแมนสี่ร้อยล้านที่เพอรทีที่ว่าได้หลายเติมมาพี่ไว้เออเล่นเล่นเล่นมันงงอ,อาจารย์อยู่ใช้พอแล้วกลับมานี่อันนี้แม่นคุณสั่งให้เฮาซุ่มเล็กหกตัว กับบ้นกับสินเชือหมู่ขาดแล้วมาหน้าตาเป็นยังไกับบ่มีอย่างไรเนาะมือน,นี้กับลูกพาทุกคนนี่ยมาเลาะกันมาเลาะเบิเ้งวิถีชีวิตแบบคนลาวก็คือเฮามวมีสวนเฮาก็ตอนน้องได้ออกมาเลเาะเบิ้งเนาะเพราะวะ่าอันนี้กับบ่มีสวนของกิบแล้วก็เป็นสวนของน้าบานะ่างน้าสาวของเพื่อนนะกับของพ่อแม่เด็กน้อยนะั่น A B C D E U <c oughs> เพราะว่าเป็นส่วนของเพื่อนเพื่อกับผาออกมากีบกับขอติดรถออกมาว่าเฮาวโบลิโอเงินหนาหันเป็นเดือนแล้วกีบขอติดรถไปน้ำเน้กิีบกับว่าเจสีน่าทุกคนกีบออกมากีบกับผาทุกคนไปเกือบป่าอยู่กลางปูเห็นบอกยู่ปูเนาะหากไปเกือบกันเกือบป่ากันมาแล้วแล้วกะน้องชายหาพาทัวแล้วกรบเป๋าพี่ยังหลายเนาะกับมือนี้กับคอก็มีลูกค้าเพื่อนออกมา ซื้อเลขนำเองเนาะก,ก็คือเฮาก็ได้ขายเลขไปนำเจอเลยอ่าบันทึกคลิปหน้าคลิปสีผ้าทุกคนนั้นไปเฮ็ดคลิปที่ว่าขายเลขกกันซาลาขายเลขเนาะคลิปกับเป็นแม่ค้าหนึ่งที่ว่าขายเลขที่ว่าขายเลขกแล้วเนาะสิบารุนกับมือเล่งไาสิถึกเลขกนำคลิปแน่แล้วก็คลิปไม่ยิงค้างว่าประเทศไทยแม่นเพิ่นอัน น้ำท่วมหนักมันมองทุกคนคลิปขอบเป็นกำลังใจให้หนึ่งแหงหนึ่งใจเนาะก็คือคลิปขอบเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั้นผ่านมีกิตนี้ไปพร้อมกันเิงปฏิรละฮาวกับแมนวิกิตนำโควิดเจอปฏิทไทยพึ่กระทังโควิดทางน้ำท่วมเนาะจังวัดในแน่คลิปก,ก,กับมองในใจเนาะเพราะว่าฮาก็ได้เบิงข่าวกันไปแต่หเหมอคลิปขอบเป็นกำลังใจให้ทางฝั่งไทยในเดอร์ทุกคนเดอร์ขอให้ผ่านวิกิตนี้ไปพร้อมๆกันจัะซู้ๆูู่ๆวันนี้กิ๊บก็ขอปิดคลิปเพลงท่านี้เนาะ Goodbye. Bye bye. bye. bye, bye. Linh có cái khó khai khó khuôi. Phải xóa nào? Các em phạt con lái share xe vay. đây này, vào đây này. Phạt con lái share, xe. Nè, yeah, con xe. Bye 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 bye. Bye bye, Bye bye. Đẹp đẹp. Bye bye, gặp mày. Đúng bye Bye bye. Bye bye. bye.